ทับทิม มัลลิกาเปิดใจชีวิตหลังดราม่า VRZO กับบทเรียนสำคัญและการเผชิญปัญหาสุขภาพเนื้องอกในสมอง ห่างหายจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่ สำหรับทับทิม มัลลิกาอดีตพิธีกรและยูทูบเบอร์สาวชื่อดัง ซึ่งล่าสุดได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยเป็นประเด็นร้อนแรง และปัญหาสุขภาพที่เธอต้องเผชิญในรายการ Lesson B Interview โดยทับทิมเล่าถึงเส้นทางชีวิตในวัยเด็ก การเข้าสู่วงการบันเทิง จนถึงช่วงที่ต้องเผชิญกับดราม่าในช่วงการแยกย้ายของทีม VRZO ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นช่องยูทูบเบอร์ชั้นนำของประเทศไทย ทับทิมเล่าย้อนไปถึงความฝันในวัยเด็กที่เธอตั้งใจอยากเป็นไอดอล เพราะอยากทำให้คนรอบข้างมีความสุข เธอเริ่มต้นจากการเป็นเด็กต่างจังหวัดในจังหวัดจันทบุรี ที่สนุกกับการเล่นโซเชียลมีเดียตั้งแต่อายุน้อย เช่นเว็บไซต์เด็กดี ซึ่งทำให้เธอได้ฝึกฝนตัวเองและสะสมทักษะจนกลายมาเป็นที่รู้จัก เธอเล่าว่าความฝันนี้เป็นแรงผลักดันให้เธอพยายามตั้งแต่แรกเริ่ม โดยคุณแม่ของทับทิมยังเป็นกำลังสำคัญ คอยสนับสนุนขับรถไกลจากจันทบุรีมาถึงกรุงเทพ เพื่อให้เธอได้เข้ามาแคสติ้งงานบันเทิง ทับทิมได้รับโอกาสเป็นพิธีกรรุ่นแรกของรายการสตรอเบอรี่ชีสเค้กทางช่องสาม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงไทย หลังจากนั้นเธอก็เข้าสู่ยุคของการทำคอนเทนต์ออนไลน์กับช่อง VRZO ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมาก จนกลายเป็นชื่อเสียงที่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปอย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จที่มาพร้อมกับความท้าทายก็ทำให้ชีวิตของทับทิมต้องเผชิญกับดราม่าครั้งใหญ่ เมื่อกลุ่มเพื่อนๆใน VRZO แยกย้ายกันไป ทับทิมกลายเป็นเป้าโจมตีในโลกออนไลน์ มีหลายคนเข้าใจผิดว่าเธอเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้กลุ่มต้องแตกแยก ทั้งยังมีประเด็นเกี่ยวกับอดีตสามีปลื้ม สุรบถ ที่ทำให้เธอถูกเข้าใจผิดและวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วง ทับทิมเปิดใจในรายการว่า การถูกกล่าวหาและการตกเป็นเป้าหมายโจมตีจากสังคมโซเชียลไม่ใช่เรื่องง่าย แต่บทเรียนนี้ทำให้เธอได้เติบโตและแข็งแกร่งขึ้นมาก โดยเธอกล่าวว่า เรารู้สึกขอบคุณมากๆทุกคนเลย มันเหมือนเราได้บทเรียน เพราะวันนี้ทับทิมรู้สึกว่าอะไรก็มาหักเราไม่ได้ แม้กระทั่งความรักก็แล้วแต่ เธอยังเสริมอีกว่าหลังจากที่เจอปัญหาเหล่านี้ เวลาทับทิมต้องเผชิญกับอุปสรรคใหม่ๆ กลายเป็นเรื่องเบาไปเลยเมื่อเทียบกับอดีตที่ผ่านมา เธอยังบอกว่าการปฏิบัติธรรมทำให้เธอสามารถอโหสิกรรมให้กับทุกคนได้ ทับทิมเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและให้อภัยโดยไม่ยึดติดกับอดีต ซึ่งทำให้เธอสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆอย่างเข้าใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของคนที่ไม่รู้ความจริงหรือการถูกโจมตีในโลกออนไลน์ นอกจากเรื่องดราม่าและปัญหาชีวิตที่ทำให้เธอเติบโตขึ้นแล้ว ทับทิมยังต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพที่ท้าทายเช่นกัน หลังจากที่เธอเข้ารับการตรวจสุขภาพ ทับทิมพบว่ามีเนื้องอกชนิดดีขนาดใหญ่ประมาณ หกเซนติเมตรอยู่ในสมอง แม้ว่าเนื้องอกดังกล่าวจะไม่ร้ายแรง แต่ก็ถือเป็นเรื่องที่สร้างความกังวลให้เธอและครอบครัว ทับทิมและครอบครัวตัดสินใจไม่ผ่าตัด แต่เลือกดูแลสุขภาพและรักษาสภาพจิตใจให้แข็งแรงที่สุด ซึ่งผลที่ได้คือขนาดของก้อนเนื้องอกเริ่มเล็กลงตามธรรมชาติ ปัจจุบันก้อนเนื้องอกไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อสุขภาพ และเธอยังคงดูแลตัวเองด้วยการพักผ่อนและออกกำลังกาย และทำตามคำแนะนำของแพทย์ ทับทิมเผยว่า การเจอเนื้องอกทำให้เราได้ตระหนักถึงการดูแลสุขภาพที่สำคัญขึ้นมากๆ ทุกวันนี้เราจึงพยายามดูแลตัวเองทั้งทางกายและจิตใจให้สมบูรณ์ที่สุด เพื่อให้เราอยู่ได้อย่างแข็งแรงและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคเช่นเดียวกัน ทุกบทเรียนที่ทับทิมได้รับจากอดีตทำให้เธอเลือกใช้ชีวิตอย่างมุ่งมั่น และมีคุณค่ามากขึ้น เธอมองว่าไม่ว่าจะเป็นความฝันที่อยากทำให้คนอื่นมีความสุข การเรียนรู้ที่จะให้อภัยและการรับมือกับปัญหาสุขภาพ ทุกอย่างคือบทเรียนที่ผลักดันให้เธอกลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง และพร้อมที่จะเผชิญกับทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามา ทับทิมกล่าวปิดท้ายในรายการว่า เธอหวังว่าเรื่องราวชีวิตของเธอจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่กำลังเจอปัญหายากลำบาก เธออยากให้คนอื่นมองเห็นว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอ และแม้ว่าชีวิตจะมีมรสุม เราสามารถเรียนรู้จากมันและใช้มันเป็นพลังให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมีคุณค่า